วันนี้เราจะมารีวิวพรมที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำพรมที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ค่ะ พรมไหมเบลเยียมฮาร์โมนีค่ะ ร้าน RM จำหน่ายพรมมาแล้วกว่า 5 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าลูกค้าจะได้พรมที่สวย คุณภาพดี ราคาสบายกระเป๋าค่ะ เรามีลูกค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านต่างๆ วัด โรงเรียน โรงแรม รีสอร์ท ออฟฟิศต่างๆ บริษัทที่รับจัดอีเวนต์ และลูกค้าที่ซื้อพรมไปถวายวัดและบริจาคค่ะ พรมจะใช้ปูพื้น ตกแต่งบ้าน ตกแต่งห้องรับประทานอาหาร ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก ห้องนอน ห้องทำงาน ห้องพระ ปูได้ทุกมุมของบ้านเลยค่ะ พรมจะใช้ปูพิธีงานมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ งานบวช พิธีงานบุญ งานทอดกฐิน ปูจัดงานอีเวนต์ ปูตกแต่งโรงแรม รีสอร์ท ออฟฟิศต่างๆ ร้านค้า ให้เป็นของขวัญแก่กันก็ได้ค่ะ ปูเข้าฉากถ่ายละครก็ได้ ปูได้ทุกที่ทุกโอกาสเลยค่ะ สินค้าหลักของร้าน RM Carpet ก็คือพรมนะคะ เราจำหน่ายพรมเกือบทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรมทอนำเข้า พรมทอมือ พรมอัดลอน พรมอัดเรียบ พรมแผ่น หญ้าเทียมเราก็มีนะคะ อาสนะเบาะรองนั่งเราก็มีค่ะ วอลเปเปอร์ ผลิตภัณฑ์จากยางพารา ที่นอนยางพารา หมอนยางพารา และสินค้าจิปาถะอีกมากมาย ลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนสามารถสอบถามเราได้โดยตรงค่ะ วันนี้เรานำพรมฮาร์โมนีมาให้ชมค่ะ เป็นพรมทอจากเส้นไหมนำเข้าจากประเทศเบลเยียม พรมฮาร์โมนีมีทั้งหมด 8 ขนาดนะคะ ขนาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือกว้าง2เมตร40 เซน ยาว3เมตร40 เซน วันนี้เรานำขนาดใหญ่ที่สุดมาให้ชมค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือพรมไหมเบลเยียมฮาร์โมนีนะคะ กว้าง2เมตร40 ยาว3เมตร40 ผืนใหญ่มากค่ะ ชมความงามแบบเต็มผืนกันเลยค่ะ พรมไหมฮาร์โมนีเนี่ยลายจะเป็นสไตล์ยุโรปนะคะ สีสดสวยไหมเงา ลายสวยงาม คุณสมบัติของพรมฮาร์โมนีก็คือทอถี่แน่นแบบ slim ไม่อมฝุ่น มีลายให้เลือกเยอะมาก มากกว่า 50 ลายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชอบพรมแนวนี้ต้องห้ามพลาดค่ะ มาดูเนื้อพรมกันค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ ก็คือทอถี่แน่นมากค่ะ นี่นะคะ มาดูความหนาค่ะ นี่คือความหนานะคะ มาดูด้านหลังนะคะ พรมที่ทอเครื่องเนี่ย ด้านหลังงานก็จะเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ พรมเนี่ยจะช่วยเพิ่มความสวยงามสมบูรณ์แบบให้กับห้องนะคะ และเพิ่มความหรูหราให้กับบ้านของท่านนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อ เราจะใส่ข้อมูลติดต่อไว้ที่ท้ายคลิป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ